ได้เรื่องพี่น้อง อืม มะขามป้อมพี่น้อง ไปในเคยกิน สิออก ส้มๆคมๆ ผาดๆเนาะ สำหรับแก้วคิดว่าประมาณนั้น ออกทั้งส้มออกทั้งคม แล้วก็ออกทั้งผาดๆแหน่จักหน่อย กินกับแจ่วขิงครับพี่น้องอันนี้ กินกับแจ่วหวานธรรมดาตำน้ำตาลพริกเกลือผงนัว กระเทียมใส่แล้วพี่น้องมา อืม